สรุปข่าวสารของเล่นประจำวัน ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลา เดี๋ยวผมจะมาป้ายยาให้ฟังครับ มาเริ่มที่งานแรกก็จะเป็นงานอวยส่วนตัวกันก่อนนะครับ งานนี้เนี่ยผมมีการเล่าข่าวสารไปหลายรอบแล้วนะ แต่ว่าด้วยความชอบส่วนตัวเนี่ย เวลาเขาออกอะไรมานิดๆหน่อยๆก็จะเล่าให้ฟังทุกรอบนะครับ คราวนี้เนี่ยจะเป็นการ add วิดีโอโปรโมทเพิ่มเติมนะครับสำหรับงานตัวของ Mega House เอ็กซ์ ที ศูนย์ Super Asurada นะครับ เปิด pre-order กันในช่วงต้นเดือนนี้นะ แล้วก็จะส่งเนี่ยตอนเดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบหก นู่นเลยนะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย เยนนะครับ ตัววิดีโอโปรโมทเนี่ยแนบไปให้ในคำอธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมามาเป็น Bandai กันบ้างนะครับ Bandai มีตัวกาชาปองตัวใหม่นะครับบล็อกละ ห้าร้อย เยนนะ กับตัว Mobile Suit Assemble World Fukuoka นะครับ เป็นกาชา limited ของ Lalaport Fukuoka นะครับ จำหน่ายเนี่ยตอนปลายเดือนนี้นะ ต่อมาจะเป็นงาน Figuarts Mini จาก คิเมซึโนะไยบะนะครับ จะมีตัวของทันจิโร่นะ ราคา สามพันสองร้อย เยนออกเดือน เจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวของอสูรข้างขึ้นลำดับ สอง นะครับ ออกเดือน เก้า ราคา สามพันเจ็ดร้อย เยนนะครับ ต่อมาเป็นงาน อี วา Frame นะครับ เป็นตัว อี วา สาม ตัวนะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ สอง นะครับ ราคากล่องละ สองพันหนึ่งร้อย เยนนะ ออกออกไปเดือนนี้นะครับ เป็นงานกันดั้ม G Frame นะครับ ของ ศูนย์ แปด เอ็ม เอส Squad Special Selection นะครับ อ่ะก็จะราคากล่องละ หกร้อยแปดสิบ เยนนะครับ ก็จะมีรายการตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Converge Motion Kamen Rider นะครับ จะเป็นเหมือนกล่องสุ่มอีกเช่นกัน ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ เยนต่อหนึ่งกล่องนะครับ จะมี เจ็ด รูปแบบตามนี้ครับ ต่อมาเป็น Goodsmile Company กันบ้างนะครับ เป็นงานเรนโดดอยจากอุมะอุซุเมะพิตตี้เดอร์บี้นะ ตัวไซเลนซูซูกะ ราคา หกพันเก้าร้อย เยนออกเดือน เจ็ด ครับ และต่อมาก็จะเป็นตัวของ โมเดลรอย Buster Machine หมายเลข เจ็ด นะครับ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย เยนออกเดือน สิบ ต่อมาเป็น figure กันบ้างนะครับ จะมีจากค่าย Freeing นะ เป็น figure หนึ่งต่อสี่ ตัวของเฟวาเลนไทน์บันนี่เกิลนะครับ ราคา สามหมื่นแปดพันห้าร้อย เยนออกเดือน เก้า นะครับ แล้วก็จะมีของค่าย Phat เป็น figure หนึ่งต่อเจ็ด จากอุมาอุซุเมะพิตตี้เดอร์บี้นะครับ ตัวของคิทาโกะ สองหมื่นหกพันแปดร้อย เยนออกเดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารวงการของเล่นก็อย่าลืมติดตามช่อง ทู เจ บี Toy Collection ของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ